สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน ในวันนี้ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยได้ลงซ้อมที่ชาติชายฮอลล์ ก่อน เจอฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ ในศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ เราเจอฟิลิปปินส์เวลา 18.00 น.สามารถรับชมทาง ทีวีดิจิตอลช่องวัน 31 ได้นะครับ ก็วันนี้เอาภาพบรรยากาศ การฝึกซ้อมของ สาวๆทีมวอลเลย์บอล ชาติไทยนะครับมาให้ชมกัน และช่วงท้ายๆก็จะเป็นการสัมภาษณ์ของโค้ชด่วน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ต้องเตรียมนะครับก่อนชิงโลกนะครับ เราก็ได้ เลือกนักกีฬานะครับบางส่วนเพื่อมาทดสอบในเรื่องของเกมการเล่นนะครับว่าเขามีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนกับสิ่งที่เราวางแผนไว้นะครับว่าเขาจะตอบสนองกับกระบวนการที่เราจะนำไปใช้ในการแข่งขันชิงโลกได้ไหมนะครับเราก็ทดสอบรายการนี้ส่วนเป้าหมายเนี่ยของทีมเนี่ยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราก็คงต้องรักษามาตรฐานเดิมของเราไว้ในเรื่องของการเล่นนะครับส่วนเรื่องของศักยภาพที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับก็มีบางส่วนนะครับที่นักกีฬาบางส่วนเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็ไม่ได้นำมารายการนี้นะครับส่วนนักกีฬาที่เหลือก็ต้องทุกคนก็ต้องแสดงความสามารถของตัวเองให้มากที่สุด
แล้วอย่างบุ๋มบิ๋มค่ะที่ไม่มีชื่อติดชุดนี้เป็นเพราะ
ก็ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ รวมถึงหลายๆคนด้วยนะครับก็อาจจะมีอาการฝ่อนะครับของเรื่องของร่างกายนิดหน่อยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องพักนะครับเพื่อให้เขาเกิดการฟื้นสภาพร่างกายที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ได้ฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับช่วยฟื้นฟูในเรื่องสมรรถนะของนักกีฬาด้วย
อย่างเมื่อวานนี้มีการซ้อมมาแล้วทุกอย่างโอเคไหมคะความพร้อมของแบบนี้
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับเรื่องของการเตรียมสำหรับเกมเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาเพิ่มเติมในส่วนที่เราขาดหายไปนะครับแล้วก็จะมาวางแผนการเล่นกับทีมถ้าเราพยายามรักษามาตรฐาน นะครับแล้วก็เป็นเทคนิคบางเทคนิคที่เราต้องพยายามพัฒนาขึ้นมานะครับในส่วนของ การพัฒนาตามขั้นตอนที่เราวางไว้นะครับเพราะว่าหลังกลับจากนี้เราจะมีเวลาอีกประมาณ1 สัปดาห์นะครับในการเตรียมเพื่อจะไปชิงโลกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆนะครับขยับในเรื่องของกระบวนการเตรียมทีมเนี่ยให้ค่อยสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ก็จริงๆก็เขาดีนะครับฟิลิปปินส์นะครับเป็นทีมที่ดีเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องพยายามนะครับเราต้องพยายามรักษารูปแบบของเรานะครับเกมของการเล่นของเราให้ดีนะครับ ก่อนที่จะอย่างอื่นนะครับส่วนการเล่นของฟิลิปปินส์เองเนี่ยเด็กๆเคยคุ้นเคยมาแล้วผมว่าเขาน่าจะรับมือ ครับขอบคุณครับ
สำหรับชุดที่นักกีฬาเราจะสวมใส่ในวันพรุ่งนี้แข่งกับฟิลิปปินส์ไทยใส่ชุดสีดำ ในวันที่ 10 ไทยแข่งกับอินโดนีเซียไทยใส่ชุดสีขาว และวันสุดท้ายวันที่ 11 ทีมชาติไทยสวมใส่ชุดสีแดงพบกับเวียดนาม อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เชียร์กันในช่องวัน 31 นะครับ ทั้ง 3 วันเลย ไทยแข่งเวลา 6 โมงเย็นนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องลุงโจ Sports นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ